สวัสดีครับคุณผู้ฟัง หากในวันใดวันหนึ่ง คุณผู้ฟังต้องการตั้งใจทำโครงการหรือธุรกิจส่วนตัวที่เป็นกิจการขนาดเล็กๆอะไรสักอย่างขึ้นมา กระผมมีข้อคิดจากข้อความดังนี้ครับ ต้นไม้ที่เกิดรวมกันเป็นป่าดง แต่ละต้นย่อมช่วยต้านลมพายุให้แก่กัน จึงยืนต้นอยู่ได้นาน ผิดจากต้นไม้ที่เกิดอยู่โดดเดี่ยว แม้จะเป็นไม้เจ้าป่าสูงใหญ่ก็ตามเมื่อโต้พายุตามลำพังย่อมหักโค่นลงโดยง่าย เช่นกัน คนที่มีญาติอยู่พร้อมหน้าก็ย่อมมีคนคอยช่วยเหลือ ต้านทานมรสุมชีวิตให้ผ่อนหนักเป็นเบา และเมื่อทำดีมีสุขมีทางเจริญก้าวหน้า ก็มีคนให้ความสนับสนุน ข้อความที่กล่าวมาข้างต้นนี้ย่อมบอกให้เรารู้ว่าการจะทำกิจการงานอะไรก็ตามจะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ จงอย่าขาดญาติมิตรหรือเพื่อนสนิทที่คอยช่วยเหลือ เกื้อกูล ให้คำแนะนำที่ดีแก่เรา เช่นเดียวกับต้นไม้ต้นเล็กๆ หากมีด้วยกันหลายๆต้นก็สามารถต้านทานกับลมพายุได้ ดังนั้นเราจึงหมั่นขนขวายหาความรู้รอบตัวให้มาก หาครูบาอาจารย์ หรือเพื่อนที่หวังดีกับเราไว้ตลอด อย่าพยายามทำอะไรโดยตัวคนเดียว ไม่พึ่งพิงคนอื่นก็เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ต้นเดียว อยู่โดดเดี่ยวก็อาจจะโดนลมพายุพัดล้มลงได้เช่นกัน การทำธุรกิจหรืองานส่วนตัวที่ทำด้วยตนเอง หากไม่ระมัดระวังตัวให้ดี ก็อาจจะล้มเหลวลงได้ ดังนั้นกระผมจึงขออธิบายถึงเรื่อง 10 ปัจจัยที่เป็นสาเหตุที่จะทำให้ธุรกิจของท่านเกิดความสั่นคลอนในอนาคต หากเราเรียนรู้เอาไว้ก็จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจของท่าน ให้สามารถดำเนินกิจการไปได้อย่างยาวนาน ดังนี้ครับ ปัจจัยที่ 1 ผัดวันประกันพรุ่ง ผู้ประกอบการหลายรายที่ไม่ชอบจัดการกับงานเอกสาร ปล่อยให้กองไว้บนโต๊ะ จนกลายเป็นดินพอกหางหมู การปล่อยเช่นนี้ไว้นานๆ ไม่ใช่แค่คุณต้องมานั่งเหนื่อยทีหลัง แต่เอกสารบางอย่างอาจจะหายไปด้วยก็ได้ ปัจจัยที่ 2 ไม่ระวังคู่แข่งผู้บริโภคในปัจจุบันไม่ยึดติดกับร้านใดร้านหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเคยใช้ร้านใดร้านหนึ่งเป็นประจำ พวกเขาจะไม่ซื้อสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ หรือความต้องการในผลิตภัณฑ์นั้นถ้าไม่ถูกใจ อีกทั้งผู้บริโภคส่วนมากยังชอบลองของแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นคุณจะต้องคอยสังเกตคู่แข่งอยู่เสมอ และอย่าอายถ้าจะต้องนำไอเดียคนอื่นๆมาใช้ แต่ต้องระวังเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ต้องรู้จักดัดแปลงให้เหมาะสมกับตัวเราเองคุณควรลองใช้เวลาทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน คิดวิธีการบริการหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้กับธุรกิจของคุณครับ ปัจจัยที่ 3 แผนการตลาดไม่ดีพอ คุณอาจจะเคยได้ยินว่า สินค้าหรือบริการที่ดีจะโฆษณาได้ดีด้วยตัวมันเองแต่ก็มีข้อคิดว่ามันจะเป็นส่วนน้อยเสียมากกว่าครับหากคุณไม่มีเวลาทำการตลาดด้วยตัวเองแล้วลองจ้างหรือใช้บริการที่เขามีประสบการณ์มาทำการโฆษณาการตลาดให้จะส่งผลให้สินค้าซื้อง่ายขายคล่องขึ้นมากเลยครับประการที่ 4 ละเลยความต้องการของลูกค้าเมื่อสินค้าหรือบริการของคุณดึงดูดใจลูกค้าได้แล้วคุณจะต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะให้ลูกค้าติดคุณไปเรื่อยๆให้บริการที่แสนประทับใจกับลูกค้าเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจเพราะถ้าคุณไม่ตามใจหรือทำให้พวกเขาไม่พอใจพวกเขาก็จะไปหาเจ้าอื่นแทนครับคุณผู้ฟังปัจจัยที่ 5 พนักงานไม่มีคุณภาพจำไว้ว่าให้เลือกจ้างพนักงานที่จำเป็นในงานเท่านั้นเมื่อจ้างแล้วจะต้องฝึกสอนหรืออบรมให้อย่าหวงวิชาเพราะว่ายิ่งเขาทำงานดีเท่าไหร่คุณก็จะสบายมากขึ้นเท่านั้นพยายามสร้างบรรยากาศในการทำงานให้ดีเพราะพนักงานที่มีความสุขจะตั้งใจทำงานมากครับปัจจัยที่ 6 ขาดความสามารถรอบตัวคุณอาจจะเก่งในการทำงานฝีมือทำอาหารหรือซ่อมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่นั่นไม่เพียงพอที่จะทำให้ธุรกิจในฝันของคุณดำเนินไปได้อย่างราบรื่นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมักจะทำงานหรือมีความรู้หลายอย่างเช่นการทำบัญชีทำการตลาดหรือการบริหารงานบุคคลเป็นต้นครับปัจจัยที่ 7 ทำเลไม่ดีร้านอาหารที่มีพ่อครัวฝีมือดีฝีมือเยี่ยมหรือร้านขายของชำราคาถูกก็ยังเจ๊งได้ครับหากไปเปิดในทำเลที่ไม่ดีหรือคุณมองหาทำเลในการทำธุรกิจต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายๆอย่างด้วยกันเช่นการจราจรความสะดวกสบายในการหาที่จอดรถให้ลูกค้าเป็นต้นครับปัจจัยที่ 8 มีปัญหาเงินสดหมุนเวียนคุณต้องรู้วิธีตรวจสอบหรือดูยอดเงินเข้าออกต้องสามารถคาดการณ์เงินสดหมุนเวียนที่มีอยู่ในมือและที่ต้องใช้ในอนาคตได้เพราะมันจะช่วยให้คุณวางแผนการใช้เงินและช่วยเตือนถึงปัญหาเกี่ยวกับเงินสดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับปัจจัยที่ 9 ไม่เพิ่มความรู้ผู้ประกอบการรายใหม่แต่ละท่านก้าวเข้าสู่วงการธุรกิจด้วยความคิดต่างกันหลายท่านตั้งหน้าตั้งตาทำงานจนขาดความรู้เรื่องโลกภายนอกลองมองหาพี่เลี้ยงที่สามารถให้คำปรึกษาหรือให้คำแนะนำที่คุณจะใช้เงินลงทุนทำอะไรนอกจากนั้นควรจะอ่านหนังสือหรือวารสารเปิดดูเว็บไซต์เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจขนาดเล็กเพื่ออัปเดตข้อมูลใหม่ๆที่อาจนำมาปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้ครับปัจจัยที่ 10 วางแผนไม่ดีคุณควรวางแผนธุรกิจที่น่าจะทำจริงได้อย่าตั้งใจไว้สูงหรือต่ำจนเกินไป ตั้งให้ชัดเจนแทนที่จะตั้งไว้ว่าจะเพิ่มยอดขายก็ให้ตั้งคำว่าจะขายให้ได้ 100,000 บาทภายใน 2 เดือนข้างหน้าจะได้ชัดเจนมากขึ้นสำหรับเป้าหมายของเรากำหนดระยะเวลาของเป้าหมายให้แน่นอนจงทำทุกวันให้มีค่าด้วยการดูว่าทำยอดได้ตามที่ตั้งไว้หรือไม่ถ้ายังทำไม่ได้ควรหาวิธีการปรับกลยุทธ์เพิ่มยอดขายให้เร็วที่สุดครับคุณผู้ฟังเมื่อคุณผู้ฟังทราบถึงปัจจัย 10 ประการที่จะทำให้ธุรกิจของเราไม่ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังลองไปประยุกต์ปรับใช้กับงานของเราในแต่ละสาขาอาชีพนะครับเพราะอาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดทั้งรูปแบบและวิธีการครับแต่ก็มีปัจจัยเสริมเข้ามาในการทำธุรกิจหรือกิจการต่างๆคุณผู้ฟังจะต้องเป็นคนที่เที่ยงตรงไม่ลำเอียงง่ายๆอาจจะเกิดจากสาเหตุการลำเอียงได้4ประการคือการลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชังลำเอียงเพราะกลัวและลำเอียงเพราะหลงมันจะส่งผลให้ตัวเรามองอะไรผิดพลาดไปได้อาจจะต้องสูญเสียพนักงานที่ดีๆที่ตั้งใจทำงานสาเหตุจากการที่โดนคนอื่นใส่ร้ายหรือกลั่นแกล้งได้ผู้เป็นเจ้าของกิจการจึงต้องมีความหนักแน่นไม่หูเบาหรือเชื่อคนง่ายดังเรื่องราวที่กระผมจะเล่าให้คุณฟังได้รับฟังดังต่อไปนี้ครับครั้งหนึ่งในสมัยอดีตกาลณเมืองพาราณสีได้มีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นผู้ร่ำรวยมากจนมีคนนับหน้าถือตาเป็นจำนวนมากมายมีบ้านเรือนอันใหญ่โตและมีเหล่าบริวารคนรับใช้อีกเป็นจำนวนมากท่านเศรษฐีเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสุนัขเป็นอย่างมากจึงได้เลี้ยงสุนัขพันธุ์ใหญ่นิสัยดุร้ายไว้ประมาณ5ตัวเพื่อคอยเฝ้ารักษาทรัพย์สินบ้านเรือนของตนอยู่มาวันหนึ่งท่านเศรษฐีไปทำธุระส่วนตัวที่ต่างเมืองในช่วงเย็นได้เดินทางกลับมายังที่บ้านพักของตนในเวลาพลบค่ำและได้เกิดพายุฝนเข้ามาพอดีจึงมีฝนตกเป็นจำนวนมากในเวลานั้นและเป็นเหตุให้คนรับใช้ของท่านเศรษฐีลืมเก็บรถลากจูงของท่านเศรษฐีจึงทำให้รถลากจูงของท่านเศรษฐีเต็มไปด้วยน้ำฝนหนังที่หุ้มเบาะรองนั่งที่ทำด้วยหนังสัตว์แท้ก็ชุ่มไปด้วยน้ำเป็นจำนวนมากเมื่อฝนหยุดตกกลิ่นหนังที่เปียกชื้นก็ได้ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณจนกลิ่นโชยไปถึงจมูกของสุนัขที่ท่านเศรษฐีเลี้ยงไว้พวกสุนัขก็ต่างพากันออกเดินตามกลิ่นไปเรื่อยๆจนมาเจอรถลากจูงของท่านเศรษฐีและได้เห็นเบาะรองนั่งที่มีกลิ่นหอมหวานมากสำหรับสุนัขทั้ง5ตัวต่างพากันกรูเข้ามากัดหนังที่หุ้มเบาะรองนั่งจนพังยับเยินเช้าวันรุ่งขึ้นท่านเศรษฐีมาพบเห็นรถลากจูงของท่านโดนสัตว์มาแทะกัดกินจนพังยับเยินจึงได้เกิดความโมโหเป็นอย่างมากจึงเรียกคนรับใช้ที่มีหน้าที่ดูแล รถคันนี้ให้มาพบคนรับใช้ก็กลัวความผิดของตนว่าจะถูกลงโทษจึงโยนความผิดไปให้กับสุนัขจรจัดที่อาศัยอยู่ข้างนอกเรือนของท่านเศรษฐีว่าแอบเข้ามากัดกินเบาะรองนั่งบนรถลากจูงของท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีด้วยความโมโหจึงสั่งให้เหล่าบริวารไปช่วยกันจัดการทำร้ายทุบตีสุนัขจรจัดเหล่านั้นถ้าจับได้ก็ให้ฆ่าตายให้หมดด้วยความคิดที่ไม่รอบคอบของท่านเศรษฐีบรรดาสุนัขจรจัดนอกเรือนของท่านเศรษฐีจึงถูกฆ่าตายราวกับใบไม้ร่วงบางตัวก็หนีไปได้ก็หนีกันอย่างน่าเวทนาเป็นยิ่งนักในเวลานั้นเองได้มีบัณฑิตหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านมาและได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความสงสัยจึงเดินไปถามคนรับใช้ของท่านเศรษฐีคนหนึ่งเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วบัณฑิตหนุ่มจึงคิดในใจว่าเรื่องนี้ต้องไม่ใช่การกระทำของสุนัขจรจัดอย่างแน่นอนเพราะในเรือนของท่านเศรษฐีก็มีบริวารอยู่อย่างมากมายอีกทั้งสุนัขของท่านเศรษฐีก็มีหากสุนัขจรจัดเล็ดลอดเข้าไปก็คงถูกทำร้ายจนถึงตายเป็นแน่แท้ดังนั้นบัณฑิตหนุ่มจึงอาสาขอเข้าไปพบกับท่านเศรษฐีในเรือนหลังใหญ่เมื่อพบกับท่านเศรษฐีแล้วบัณฑิตหนุ่มจึงเอ่ยถามขึ้นมาว่าทราบมาว่าท่านเศรษฐีสั่งให้คนรับใช้ไปฆ่าสุนัขจรจัดนอกเรือนของท่านเศรษฐีใช่หรือไม่ท่านเศรษฐีจึงตอบขึ้นมาว่าจริงเพราะสุนัขจรจัดเหล่านั้นมันมาแอบกัดแทะหนังหุ้มรถของข้าทำให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากบัณฑิตหนุ่มจึงตอบว่าแล้วทำไมท่านเศรษฐีไม่สงสัยในสุนัขของท่านเองที่เลี้ยงไว้เลยหรือขอรับท่านเศรษฐีเมื่อได้ยินดังนั้นจึงพูดออกมาด้วยเสียงอันดังว่าสุนัขของข้าข้าเลี้ยงและอบรมเป็นอย่างดีไม่มีทางมากัดเบาะของข้าเป็นอันขาดเจ้าถือดีอย่างไรมาใส่ร้ายสุนัขของข้าท่านเศรษฐีจึงพูดกับบัณฑิตหนุ่มเป็นเชิงสงสัยว่าหรือเจ้ารู้ว่าใครเป็นคนทำเวลาต่อมาบัณฑิตหนุ่มจึงไหว้วานให้คนรับใช้ของท่านเศรษฐีนำเอาน้ำมันเปรียงกับต้นหญ้าชนิดหนึ่งผสมเขย่ารวมกันแล้วนำมาให้สุนัขทั้งหมดของท่านเศรษฐีกินในเวลาไม่นานมากนักเมื่อน้ำมันเปรียงกับหญ้าออกฤทธิ์ขึ้นมาเหล่าบรรดาสุนัขของท่านเศรษฐีต่างก็พากันอาเจียนออกมาเป็นจำนวนมากสิ่งที่ปรากฏออกมาด้วยกับอาเจียนก็คือหนังหุ้มเบาะรถของท่านเศรษฐีนั่นเองข้อคิดจากชาดกเรื่องนี้มีด้วยกัน3ประการประการที่1เมื่อเกิดเรื่องไม่ดีไม่งามขึ้นในบ้านหรือในที่ทำงานควรเฉลียวใจถึงบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับเราด้วยมิฉะนั้นเราอาจจะลงโทษผิดคนได้โบราณจึงมีข้อเตือนใจ เช่นหนอนบ่อนไส้เป็นต้น ประการที่สองความอยุติธรรมทั้งหลายมักเกิดจากความลำเอียง4ประการ คือลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะความชัง ลำเอียงเพราะกลัว และลำเอียงเพราะหลง ประการที่3พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงมงคลชีวิตในมงคลที่17ว่าการสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลอันสูงสุดเมื่อเรามีความผาสุกหรือเมื่อต้องการความช่วยเหลือในเรื่องใดๆญาติของเราอาจช่วยเราได้แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกราบสวัสดีครับ